อ้าวเธอ อ้าวเธอ อ้าวเธอเธอไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไป
<laughs> จะหลับนะ จะไปโรงเรียนไหม หรือเธอจะไม่ไปโรงเรียนดี จะไปโรงเรียนหรือเธอจะไม่ไปโรงเรียนดี
ไป
ไปเหรอ แน่ใจ เปลี่ยนใจได้นะ ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้นะ เปลี่ยนใจไหม <laughs> เด็กไม่รักเรียนจริงนี่หว่า
นีน่าไม่อยากไปโรงเรียนเหมือนกัน
วายไม่ได้หรอก
ไม่ไป
ต้องไปนะ
ไม่เด็กเด็กต้องไปเพราะเรียนไม่สบาย
ว้ายสบายดีหมดทุกคนแหละ อืม แต่คนนี้แอบหลับนะเนี่ย เมื่อกี้แอบหลับหรือเปล่า
ถ้าเธอกลัวผี ห้องเรามีหมีนะ มากอดไหม ผีส่วนใหญ่มักน่ากลัว ผีบางตัวมักน่ากิน ใครๆก็ชอบผีน้อยแต่ถ้าเป็นผีน้อย ก็ไม่แน่นะ เออ